ปะโบเอ้ยเจ็บเจ็บโดนไปสอง
หายละชิบหายละชิบหายละ
ตายตายตาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใครแม็กซี่สิบไหมครับ
เป็น
เอาครับ
เป็นอะไรดีวะ
เป็น
ไม่ไปก็ตายฟรี ไม่ไม่ท่านท่านยุทธท่านยุทธใจเย็น
ไปไทย
โอ้ท่านยุทธท่านยุทธใจร้อนนะ
ท่านยุทธ
ยุทธ
ท่านยุทธ ไม่ได้ มาร์คนั่นด้วยเครื่อง
ไปเลยเปล่า ลายเครื่องบินเหรอ ประมาณนี้ เงี้ยวตรงนี้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยฝาฝาฝามี
เฮ้ย
ฮัลโหล ฝาบ้าน
ฝาฝา
ฝาบ้านแล้ว ค่อยๆพูด ลิ้นพี่พันแล้วลิ้นเปรี้ยวันเนี้ยพี่ใช้ลิ้นบ่อย
นี่ไหนวะ
น่าจะหลังนี้
กูสไหนไม่เก่งก็กูวิ่งเข้าชาร์จมึงเลยแล้วกัน
ตรงนั้นไม่ใช่หลังครับพี่ตรงนั้นเป็นปืนหรือเปล่า
โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะเอ้ยเจ็บเจ็บโดนไปสองสองกระเบื้อง วิ่งครับท่าน วิ่ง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 
ครับนายพล
วิ่ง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 จาจาจามาได้เปล่าจา
จ่าผมอ้อมขวาแล้วจ่า
จาตะ พลทหารตะ
ผมนายก ผมนายกผมนายก
อ๋อโทษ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 
หลังไหนครับหลังไหนหลังไหนครับ
มันจะหลังนี้
มาหน่อยครับ
เฮ้ยหลังไหนวะเออนั่นแหละตอนนั้นแหละ นายกผมเซตสโมกให้ท่านแล้วท่านมายัง เฮ้ยมันมีข้างหลังอีกเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
น็อก ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
ตายตายตาย เอ้า เอ้า
หลังไหนครับหลังไหน
หลังเนี้ยหลังข้างหลังอีก
เฮ้ยผมยังไม่ได้คิวนะ
เฮ้ยแสดงว่าบอทแสดงว่าบอท มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
ห้องผมตายหนึ่งห้องผมตายหนึ่ง
ในบ้านเนี้ย พี่เคลียร์ในบ้านนะตัวสไนอ่ะ เฮ้ยมีมีมีเดินมาจุกจิกจุกจิกอยู่
เฮ้ย
อันนี้บอทอันนี้บอทอันนี้บอท
อ๋อเหรอ อยู่หลังบ้านหลังหินหลังบ้านหลังเดินหลังเนิน อย่างวะ
ตรงไหนพี่มาหน่อย
แม่งเอ้ยอยู่ไหน
ตรง
อยู่ไหนทิ้งจัด
ตรงนั้นตรงนั้น
ผมไม่ได้คิวนะผมยังไม่ได้คิวนะ
ตรงระเบิดตรงระเบิดตรงระเบิดมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว
ตายเลย
หลังเนินหน้าเหรอ
อืมใช่ครับใช่ครับ
เย้ อย่ามากพลทหาร ท่านนายกเป็นไงบ้างเนี่ยเอ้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 ย พลทหาร
เฮ้ยฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา
ผมโดน ผมโดนรังแก
อ้าวมึงอยากจะมายึดความร้อนแรงให้กูกูบอกอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าหยุดพี่ไม่ได้หรอกน้อง ไฟร่านพี่มันร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านท่านนายกท่านท่านหิวหรือเปล่าท่าน
อืมไฟล่าง
มีกี่ตัวเนี่ยตรงเนี้ย
มึงจะมาหยุดความร้อนแรงห้องตีกูเหรอไอ้ควาย
ตายเลยป่ะพี่เดี๋ยวน็อก
น็อกน็อกน็อกมีมีมี
ตรงไหนครับพี่มาร์กหน่อย
มันนี่มัน
น็อกหรือตายพี่
พี่สามไปแล้วพี่สามไปแล้วตัวนั้นนะ
โอเคโอเคครับ
ไปเอ้า เอ้า
มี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 ตัวอีกมันวิ่งมันวิ่งออกมาบ้านนี้
เล่นไปเล่นไป
ตัวนึง
เล่นไปอย่าไปสนใจ เก็บของไป
พี่ต้องฟาร์มเลยพี่ต้องมี
ใช่ใช่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตรงไหน
ตายเลย
สวยโหพลทหารสุดยอด
โอ้ยโง่เอ้ย เดี๋ยวไม่หยุดความรุนแรงของตีกูเหรอวะ
ไอ้โง่เอ้ยนายกยังไม่ได้ยิงเลยไอ้โง่เอ้ย
ท่านท่านท่านขึ้นรถดีกว่าท่าน ท่านท่านเดี๋ยวผมขับรถให้ท่านดีกว่าครับ
แต่ไป ผมไม่รู้ เออผมไม่รู้
เดี๋ยว ปกป้องท่านเอง
สุดนะซื้อ
ท่านจะต้องปลอดภัยจากประชาชน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านขับรถให้ผม ถ้าท่าน
ไม่รู้เรื่องเลย
ท่านทำได้อย่างนี้ประชาชนจะรักท่าน
อืม ยิงไปครับเนี่ย
ครับผม
ไม่อยากนั่งรถเลยพอดีไม่ค่อยมั่นใจในคนขับ ก็จะไปนะ
โชคดี
เอ้ยเอ้ยพี่โต
<laughs> ว่า ว่าหรือเหลานี่มันวงเราเนี่ย
เออ
เราจะเคลื่อนตัวไปสำรวจไป
เราเล่นเราเล่นอย่างนี้ได้นะ
นะครับ
เปล่าเนี่ย
เนินชิดหรือเปล่าเนินชิดเปล่า เนินไม่ชิดไม่เล่นนะ
โอ้โหนันชิก็ใหญ่ดิพี่
ก็ต้องชิดนะเออถึงจะเล่นอ่ะ
ก็มันใหญ่
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่ไม่ไม่เล่นนะครับ
มันจะมีตีที่ไม่หยุดความรุนแรงของตีเราได้วะพี่โต
ร้อนแรง
ไปบอกมาดิ
ไม่มีหรอกครับ นอกจากท่านนายก เอา
เฮ้ย
Marked a location.
ท่านกระโดดทำไม เฮ้ยอะไรวะไอ้ดอกไง มีคนอ่ะเฮ้ยฝายิง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ต้องต้องขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้
ฝาฝามาอีกแล้วท่านฝาเออต้องขอนไม้กับเรือ เร็วพี่บ่าว
เพลงเพลงเพลง
อ่า
เดี๋ยวไปตามบาวีแป๊บนึง
พี่บ่าว
ขอนไม้ก็เหลือ
เกิดทันป่ะไอ้หนู
เปรียบกับพี่เป็นแค่
เพลงอะไรอ่ะ
อ่า
ขอน ไงพี่ใช่นะ
กับพี่เป็นแค่ขอนไม้
พลทหารนุกนี่
อืม
เกิดทันทุกยุคจริงๆ
เข้าไม้ใช่ปะ
ขอนไม้ขอนไม้หายไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่มันยิงทางนั้นมามันยิงทางนั้นพี่
ไปทางไหนแล้วไม่รู้ หายไปแล้วนะท่าน
ตี้มึงทำไมจะมีความยังไงของตี้กูอะ
ไม่อ้อมซ้ายอ้อมขวานะครับท่าน
นะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
พลทหารระวังด้วย สวยยิงมัน สวยพลทหาร
น็อกหนึ่ง
ท่านนี่แม่นยำจริง
ตรงไหนนก
ตรงนี้ครับตรงนี้
ๆอ้าว ไปบอกว่าอยู่
มันจะอ้อมขวามา
กูเล็งไปที่พี่บ่าวขอดไม้กับเรือ ไม่ สวยท่าน ซ้ำใช่ไหมท่าน
มีอีก
ระวังท่านนายก ระวังบิ๊กตะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่าหน้าท่านเลยหน้าท่านเลย
บิ๊กตะบิ๊กตะท่านระวัง
หน้าท่านเพี้ยหน้า
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้พี่
ใจเย็นท่าน
เฮียเลย
ท่าน ท่าน ใจเย็นทุกคน
ผมได้คิวแล้วผมได้
ตายแล้ว ท่านบิ๊กตะ
มันจะไหลตายพี่
น็อกน็อกน็อกท่านท่านท่าน
เฮ้ย
ตาย หลังหิน
ท่านผมช่วยท่านไม่ได้ ท่าน
ไม่เป็นไร
เจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งน็อกหนึ่งตรงนั้นอ่ะพี่ก็ไม่รู้ตรงไหน
ในที่ไหนพี่ตา
ที่หน้าใช่ใช่สวย
สวย
สวย
มึงมาไอ้โง่
โอ้ย ยิงได้มาด่าเช็ดหมดไอ้เหี้ย
มึงฆ่าท่านกูเหรอมึงฆ่าท่าน
อ่ะ
เออไอ้
กู
เออปรบมือให้มันดิปรบมือให้มันดิทำดีมาก
เหี้ย เฮ้ยนกไอ้เหี้ย กูนึกว่ามีคนยิงมา หาที่ลบยังไวเลยเมื่อกี้เนี่ย
อย่าลกดิ
อุ้ย
อย่าลก
อุ้ยผู้หญิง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 
เฮ้ย มึงชุบชีวิตเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จริงเหรอ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเมื่อกี้นะ
ใครยิงเขาเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเขาบอกอยู่ว่ายิงทำให้หมดแม็กนะทำให้หมดแม็กนะ
น้ำทับอีกทับอีกทับอีก
บอกเดี๋ยวขอโทษให้ไปติดตามพี่โต๋Gaming ด้วยของเงี้ยไปตะ ท่านบิ๊กตะเร็วเร็วบิ๊กตะ
อะไรนะพี่
บอกว่าขอโทษครับให้มาติดตามพี่โต๋Gaming ด้วย
เฮ้ยข้างนู้นมีข้างนู้นมี
จะได้หายโกรธ เกี่ยวเหี้ยไหมเนี่ยทุกคน
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
<laughs>
หลังหิน
เคยรู้อะไรบ้างประธานอุ้ยอุ้ย คนดูนะครับไม่เกี่ยวกับผม
หลังหิน
ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บมาก
ตัวคนเรียนรู้เรา
ตัวหนึ่ง
ขอโทษขอโทษเอ้ยเดินดิเดิน
ใกล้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 
โอ้โหเสา เอ เอส แม่งบัง
อ้าว เต้มึงยังไม่ความนั้นนะเต้กูอ่ะ
อืมอืมอืม ตรงเสาตรงเสา เอ เอส เสา เอ เอส วิ่งแล้ว โอ้โห สกามันดิ้นเป็นลิงเลยว่ะ เฮ้ยวิ่งใกล้วิ่งใกล้ชิดตัวหนึ่งตรงหินนี้ ใต้เนินใต้เนิน ตรงหินตรงหินตรงหินมันล็อก
เสาเอสยิงพี่ยิงเสาเอสหน่อย
ต้นไม้ต้นไม้เคลียร์ใกล้ก่อน ใกล้เป็นไงบ้างใกล้น็อกเหรอ
โอ้ มันโดนน็อก ไกลไกลไกล
เฮ้ยแล้วมันมีตัว
นี่ไกลน็อก
ยิงตัวเก็บเสียงตรงไหนเนี่ย
ลั่นอะ ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ตัวเก็บเสียงเนี่ย
นี่นิกเนี่ยหินน่ะหินน่ะหินล่างเนี่ย ซ้ายซ้าย
อืม
โอ้โห
ไม่พลทหาร
หลังพี่ ครับผม ตอนแรกกระจาดตอนนี้ก็พลทหารแล้วอะไรเนี่ย
น็อก
ไม่พลทหาร
หลังหินต้องผมต้องผมต้องผม ได้พี่
ไฟเหรอ่ะดึงไฟเหรอ่ะ
โอ้โหจุดแล้วพี่โอ้โห
ไม่ร้อนคนร้อน ไม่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 กูตายกูตายวงกูตายวงแน่นอน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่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 ใจเย็น
สองสอง
ใจเย็น
สองหนึ่งไม่ใช่หรอน็อกไม่หนึ่งอ่ะพี่ทำแบบเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้
ใจเย็น ทำแล้วทำแล้วท่านเราไปยืนดูอะไรท่าน
กบหน่อย
งง โอ้ท่านจริง
โอ้ยเรียกอยู่ไหน
โอ้โห
เฮ้ย ไปแล้วกูไปแล้ว
โตใจเย็นดิ
ติด
พี่โตนะพี่
ใช่ใช่ใช่ สวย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 เป็นไงเป็นไง
กลับพ่อมึงไอ้โง่